สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับขอบคุณครับ ตอนที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสาม กระบี่ของเจ้าแห่งกระบี่ ด้วยระดับการฝึกฝนของหมออี้ แม้จะอยู่ในการจัดอันดับโลกไร้เทียมทาน เขาก็ยังอยู่ในอันดับที่สูงถ้าอยากช่วยคนจากกระบี่ของเขาจะต้องไม่ใช่แค่ทักษะเพียงเล็กน้อยเท่านั้นต้องมีความสามารถพิเศษด้วย ก่อนหน้านี้ในคฤหาสน์ของพื้นที่ผู้ที่คิดว่าจางลั่วเฉินเป็นผู้ฝึกฝนที่พูดจาโอ้อวดต่างถูกยับยั้งด้วยมือที่เปลือยเปล่าของเขาและรู้สึกเกรงขามในใจ ว่านชางหลันผู้ซึ่งมองจางลั่วเฉินด้วยความไม่พอใจมาเสมอมีสีหน้าประหลาดใจปรากฏชัดบนใบหน้าขาวและกับหิมะที่งดงามของนาง ขอบคุณท่านที่ช่วยเหลือ หัวซานไห่ส่งให้จางลั่วเฉิน เมื่อกี้มันอันตรายเกินไปถ้าเขาโดนมีดของหมออี้แทงต่อให้เขารอดชีวิตได้แต่การฝึกฝนของเขาก็คงเสียหายหนักจางลั่วเฉินพยักหน้าอย่างใจเย็น พลังสมาธิของหมออี้พุ่งเข้าใส่จางลั่วเฉิน เขาชี้กระบี่ไปที่เขาและพูดว่า เจ้าเป็นใครบอกชื่อของเจ้ามา ทำไมข้าต้องบอกเจ้าด้วยล่ะ จางลั่วเฉินกล่าว หมออี้กล่าวว่า เจ้าไม่รู้หรือว่าไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดได้รับอนุญาตให้เข้ามาแทรกแซงการท้าทายเขตแดน ขุนนางเทียนกงที่ยืนอยู่นอกเขตแดน คือชายชราสวมชุดขาวเขากล่าวว่า เพื่อความยุติธรรมและความยุติธรรมของการท้าทายเขตแดน ผู้ฝึกฝนคนใดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เข้าแทรกแซงในการต่อสู้จะถูกตัดสินว่าเป็นฝ่ายแพ้โดยตรง ข้าแค่ช่วยคนอยู่นะ ถือว่าเข้าแทรกแซงหรือไม่ จางลั่วเฉินกล่าว ขุนนางเทียนกงกล่าวว่า เจ้าได้ช่วยเหลือผู้คน และเจ้าได้เป็นตัวแทนของมหาเซียนหัวซานไห่แห่งโลกคุนหลุนและพ่ายแพ้ต่อมหาเซียนหมออี้แห่งโลกเทพกระบี่ จางลั่วเฉินจ้องมองหัวซานไห่และพูดว่า ยังไงเจ้าก็ไม่คู่ควรกับเขาหรอก ยอมรับความพ่ายแพ้ซะ เรายอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้ถ้ายอมรับพื้นที่เซียนในดินแดนสวรรค์อูจีในโลกคุนหลุนก็จะไม่เหลือเลย ข้าจะท้าทายหมออี้และยึดพื้นที่เซียนกลับคืนมา มหาเซียนจินอยู่พุ่งเข้าไปยังลานดินแดนด้วยเจตนาอันแน่วแน่ที่จะสังหารเขาได้ตัดสินใจอย่างลับๆที่จะระเบิดต้นกำเนิดเซียนเมื่อเข้าสู่สนาม แม้ว่าจะไม่สามารถฆ่าหมออี้ได้แต่มันก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส หมออี้เห็นจุดประสงค์ของมหาเซียนจินวี่ รอยยิ้มปรากฏขึ้นในดวงตามหาเซียนแห่งขั้นร้อยพัฒนาการย่อมมีความกล้าหาญอย่างยิ่งน่าเสียดายที่การคิดจะระเบิดต้นกำเนิดเซียนและทำร้ายตนเองนั้นช่างไร้เดียงสาเกินไป เนื่องจากเขาชอบทำลายตัวเองก็ปล่อยให้เขาทำลายตนเองในเขตแดนต่อสู้ได้เลย เมื่อมหาเซียนจินวี่ยังอยู่ห่างจากเขตแดนเพียงหนึ่งก้าวเขาก็หยุดอยู่ตรงนั้นทันทีโดยยังคงอยู่ในท่าวิ่งเต็มฝีเท้า มันเหมือนกับการกลัวจนตัวเป็นหิน จางลั่วเฉินส่ายหัวเล็กน้อยจ้องมองไปที่เจ้าหน้าที่เทียนกง และถามว่า นี่หมายความว่ามหาเซียนหมออี้ผู้นี้จะเป็นเจ้าแห่งวิหารต้นไม้ทองคำมาแล้วใช่ไหม แน่นอน เจ้าหน้าที่เทียนกงกล่าว จางลั่วเฉินกล่าวว่าหากข้าเอาชนะเขาไปได้ วิหารต้นไม้ทองคำจะเป็นของข้าหรือไม่ เจ้าหน้าที่เทียนกงส่ายหัวและกล่าวว่า ต้องเป็นมหาเซียนจากเก้าโลกของดินแดนสวรรค์อูจีถึงจะเริ่มท้าทายได้ โลกคุณหลุนเป็นหนึ่งในเก้าโลกใช่ไหม แน่นอนว่าเป็นอย่างนั้น ผู้ฝึกฝนของโลกคุณหลุนเหรอ ข้าท้าทายได้หรือไม่ แน่นอน เจ้าเป็นผู้ฝึกฝนจากโลกคุณหลุนใช่หรือไม่ ขุนนางเทียนกงถามด้วยความอยากรู้ จางลั่วเฉินส่ายหัวและพูดว่า ไม่ ในกรณีนี้เจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะท้าทาย เซียนทั้งหมดในโลกเทพกระบี่ต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก วิธีการที่จางลั่วเฉินใช้เมื่อครู่นี้ทำให้พวกเขาประหลาดใจมากโชคดีที่เขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝนจากโลกคุณหลุนไม่เช่นนั้นเขาคงเป็นคนสร้างปัญหาแน่ แต่เพื่อนของข้าสองคนเป็นผู้ฝึกฝนของโลกคุณหลุน จางลั่วเฉินจ้องมองเจ้าแห่งกระบี่และเจ้าแห่งหิน เหล่าเซียนในโลกคุณหลุนต่างประหลาดใจอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเช่นนี้สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่เจ้าแห่งกระบี่และเจ้าแห่งหินจากนั้นพวกเขาก็แสดงสีหน้างุนงงออกมา ในโลกคุณหลุนมีมหาเซียนสองคนนี้อยู่จริงหรือ สองคนนี้จะแข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิเหวินและหัวซานไห่หรือไม่ ลั่วสวีถามเจียงหยุนชงว่า พวกเขาตื่นขึ้นมาจากยุคกลางเหมือนกันหรือเปล่า เจียงหยุนชงส่ายหัวไร้ความรู้สึกใดๆเลยและกล่าวว่า มันแปลกประหลาดนิดหน่อยนะ ชายผู้ซึ่งรูปร่างกำกวมมาตลอดนั้นลึกลับเกินไปท่านคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนช่วยเหลือจากต่างแดน ที่ปรมาจารย์สูงสุดหรือเทพราชามังกรนำมาจากโลกระดับสูงใบอื่นหรือไม่ ลั่วสวีพยักหน้าและกล่าวว่า นี่เป็นเพียงความเป็นไปได้เท่านั้นอย่างไรก็ตามผู้ที่แข็งแกร่งพอที่จะแข่งขันกับหมออี้ได้จริงๆจะต้องอยู่ในรายชื่อไร้เทียมทาน ชายผู้แข็งแกร่งเช่นนี้ล้วนมีชื่อเสียงโด่งดังแม้ว่าเราจะยังไม่ได้เห็นแต่เรามหาเซียนแห่งโลกเทพกระบี่จะต้องเคยเห็น แต่เมื่อมองดูพวกเขาแล้วพวกเขาดูเหมือนจะสูญเสียอะไรบางอย่าง หากมีปัญหาในสนาม เราสามารถขอความช่วยเหลือจากต่างโลกได้ ตราบใดที่เราเข้าร่วมโลกระดับสูงนี้ชั่วคราวและกลายเป็นผู้ฝึกฝนของโลกระดับสูงนี้ เราก็จะสามารถต่อสู้เพื่อโลกระดับสูงนี้ได้ เช่นเดียวกับตัวละครทั้งหมดในรายชื่อโลกไร้เทียมทาน ล้วนได้รับความนิยมจนสามารถเป็นแขกของเหล่าทวยเทพได้อย่างไรก็ตามใครจะกล้าเป็นผู้ช่วยเหลือจากต่างโลกในโลกคุณหลุนล่ะ อย่าได้พูดถึงว่ามีผู้ยิ่งใหญ่สักกี่คนที่กล้าลุกลานฝ่ายต่างๆในโลกสวรรค์แม้จะกล้าลุกลานก็ยังมีประเด็นข้อดีข้อเสียที่ต้องพิจารณาแม้แต่ผู้ฝึกฝนจากโลกเทพมังกรและโลกพุทธตะวันตกที่มีความสัมพันธ์อันดีกับโลกคุณหลุนก็ไม่กล้าเข้ามาร่วมในศึกครั้งนี้ ความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างโลกระดับสูงมีความซับซ้อนเกินไป และภายในโลกเทพมังกรและโลกพุทธตะวันตกไม่ใช่กองกำลังที่ใกล้ชิดกับโลกคุณหลุนที่มีอำนาจตัดสินใจขั้นสุดท้าย เพราะเหตุนี้ผู้ฝึกฝนในโลกคุณหลุนและโลกเทพกระบี่รวมทั้งซ่างจือหยานและไมเคิลจึงไม่สามารถหาต้นตอของชายคลุมเครือคนนี้ได้ สายตาของคุณนางเทียนกงจับจ้องไปที่เจ้าแห่งกระบี่และเจ้าแห่งหินและกล่าวว่า สองคนนี้แท้จริงแล้วเป็นผู้ฝึกฝนจากโลกคุนหลุน ชื่อของเขาอยู่ในรายชื่อผู้มีคุณสมบัติแห่งโลกคุนหลุนหรือไม่ เสียงศักดิ์สิทธิ์อันไพเราะดังมาจากนอกท้องฟ้าและดังก้องไปทั่วทั้งสองฝั่งของแม่น้ำทองคำ ชื่อของพวกเขาถูกจารึกไว้ในรายชื่อผู้สมควรได้รับเกียรติแล้ว เป็นเสียงของปรมาจารย์สูงสุด ปรมาจารย์สูงสุดไม่ได้มาด้วยตัวเองแต่เสียงนั้นมาถึงที่นี่ เจ้าหน้าที่จากวังสวรรค์รีบโค้งคำนับลง เซียนในโลกคุนหลุนยิ่งอยากรู้มากขึ้นไปอีก ปรมาจารย์สูงสุดทราบเรื่องนี้ดี ผู้ฝึกฝนสองคนนี้มาจากโลกคุนหลุนจริงหรือบุรุษผู้คลุมเครือผู้นี้มาจากไหนและเขามาจากโลกระดับสูงใบไหน เจ้าแห่งกระบี่ยืนขึ้นร่างกายของเขาตรงพร้อมกับสัมผัสของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่งพล่านออกมาจากร่างกายของเขาและเขาพูดด้วยท่าทางที่น่าเกรงขามว่า ตอนนี้ข้ามีคุณสมบัติแล้วหรือยัง มีแน่นอน เจ้าแห่งกระบี่ก้าวเข้าสู่อาณาเขตทีละก้าวเผชิญหน้ากับหมออี้โดยตรงภายใต้การกดขี่ของพลังกระบี่อันทรงพลังของคู่ต่อสู้เขายังคงดูสงบนิ่งและเยือกเย็น เสียงจากโลกคุนหลุนและโลกเทพกระบี่ต่างมุ่งความสนใจไปที่เจ้าแห่งกระบี่ ฟุบ กฎสายเซียนนับไม่ถ้วนในร่างกายของหมออี้ได้รับการปลดปล่อยและควบแน่นเป็นเขตแดนกระบี่ ปราณกระบี่อันทรงพลังพุ่งทะยานอย่างรวดเร็วก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางสิบลี้เหนือศีรษะในวังบนนั้นปราณกระบี่อันแหลมคมพุ่งทะยานออกมาราวกับพายุ เจ้าแห่งกระบี่มองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงกระบี่ที่บินเข้ามาหาเขาจากนั้นคว้ามันด้วยมือเปล่าและฟ้าร้องและสายฟ้าก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา ไม่ไม่ใช่ฟ้าร้องและฟ้าผ่ามันเป็นกระบี่ที่เหมือนกับฟ้าร้องและฟ้าผ่า กระบี่เล่มนี้ไม่มีรูปร่างเพราะว่ารูปร่างของมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เขาฟันมันออกไปด้วยมือของเขา สายฟ้าสีม่วงที่มีความยาวหลายสิบลี้พุ่งออกมาจากมือของเจ้าแห่งกระบี่แบ่งพายุพลังงานกระบี่อันท่วมท้นออกเป็นสองส่วน สายฟ้าส่องสว่างไปถึงด้านหน้าของหมออี้ หมออี้เห็นว่าสิ่งที่บินอยู่นั้นไม่ใช่สายฟ้าแต่เป็นกระบี่สายฟ้าเขาชักกระบี่ออกมาและฟันทันทีตุ้มสายฟ้าพุ่งชนกับใบมีด จากนั้นแสงก็แผ่ขยายออกไปแทงทะลุหัวใจของหมออี้ การแสดงออกของหมออี้เปลี่ยนไปเล็กน้อยและเขาใช้ความเร็วอย่างรวดเร็วและถอยกลับไปร่วงหล่นไปไกลหลายร้อยลี้ แม้ว่าความเร็วในการตอบสนองของเขาจะรวดเร็วมากแต่สายฟ้ายังคงฟาดฟันลงมาที่เสื้อคลุมเซียนทำให้เกิดลายเส้นป้องกันลับปรากฏขึ้นบนเสื้อคลุมเซียน มีเสียงโห่ร้องดังไปทั่วค่ายโลกคุนหลุน ปราบหมออี้ได้ด้วยกระบี่เดียวสร้างแรงบันดาลใจมากมีเพียงจางลั่วเฉินเท่านั้นที่ขมวดคิ้วและส่ายหัวเล็กน้อย หมออี้ไม่เคยเห็นกระบี่สายฟ้ามาก่อนในการมาเผชิญหน้าครั้งแรก เจ้าแห่งกระบี่สามารถเจาะทะลุเสื้อคลุมเซียนที่ป้องกันร่างกายของหมออี้ด้วยกระบี่เล่มเดียวและทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ หลังจากที่ล้มเหลวในการประสบความสำเร็จในครั้งแรกหมออี้จะต้องระมัดระวังในครั้งต่อไปและมันจะยากที่จะชนะอีกครั้ง ตลอดพันปีที่ผ่านมาพลังฝึกฝนของเจ้าแห่งกระบี่ได้บรรลุถึงระดับใกล้เคียงกับระดับกึ่งเทพแล้วแต่ประสบการณ์การต่อสู้ยังน้อยเกินไป เหมือนกับไปชิงเอ๋อในตอนนั้น แน่นอนว่าจางลั่วเฉินไม่ได้กังวลว่าเจ้าแห่งกระบี่จะพ่ายแพ้ ด้วยกระบี่ระดับสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนและหลักคำสอนแห่งกระบี่ก็เพียงพอที่จะชดเชยประสบการณ์การต่อสู้ที่ขาดหายไป ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเทียบกับผู้ฝึกฝนกระบี่คนอื่นเจ้าแห่งกระบี่ไม่เพียงแต่ฝึกฝนจิตวิญญาณกระบี่เท่านั้นแต่ยังฝึกฝนวิญญาณกระบี่อีกด้วย ตามที่จางลั่วเฉินคาดไว้หมออี้ซึ่งเคยผ่านการต่อสู้มานับพันครั้งสามารถมองเห็นความลับของกระบี่ในมือของเจ้าแห่งกระบี่ได้อย่างรวดเร็วและทำให้ร่างของเขามั่นคงในระหว่างการโจมตีของเจ้าแห่งกระบี่ มันไม่ดีแล้วมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป ซ่างจือหยานกล่าว ไมเคิลกล่าวว่า แม้ว่าผู้ฝึกฝนกระบี่จากโลกคุหลุนจะแข็งแกร่งแต่การฝึกฝนของหมออี้ยังคงเป็นข้อได้เปรียบเล็กน้อยและเขามีโอกาสที่ชนะมากกว่า สายตาของซ่างจือหยานจับจ้องไปที่ชายร่างกำยำที่ยืนอยู่ข้างๆหลิงเฟยวี่อยู่เนืองๆทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าอีกฝ่ายมองมาที่เขาเช่นกัน สายตานี้ทำให้ซ่างจือหยานรู้สึกคุ้นเคยอย่างอธิบายไม่ถูก ลางสังหรณ์ร้ายในใจของซ่างจือหยานเริ่มชัดเจนขึ้น ทันใดนั้นพลังอำนาจอันทรงพลังและไม่มีใครทัดเทียมได้ก็มาจากเขตต่อสู้แสงเจิดจ้าสีม่วงทำให้ผู้ฝึกฝนทั้งหมดภายใต้มหาเซียนไม่สามารถลืมตาได้ เสียงกระบี่อันแสบแก้วหูทำให้ผู้ฝึกฝนนับไม่ถ้วนมีเลือดไหลออกมาจากหู มันคือสิ่งประดิษฐ์มหาเซียน การแสดงออกของหมออี้เปลี่ยนไปทันที เจ้าแห่งกระบี่กระตุ้นพลังของสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนและลอยขึ้นไปในอากาศล้อมรอบด้วยสายฟ้าหนาทึบ แสงสายฟ้าทั้งหมดรวมตัวกันกลายเป็นกระบี่ยักษ์ยาวหลายหมื่นเมตรฟาดฟันลงมาอย่างกระทันหัน หมออี้ที่ยืนอยู่บนพื้นต่อต้านเพียงชั่วครู่ก่อนที่ร่างของเขาจะถูกสับเป็นชิ้นๆด้วยกระบี่สายฟ้าและกลายเป็นผงเลือด ไม่ใช่สินั่นมันร่างโคลน เจ้าแห่งกระบี่พูดในใจ ร่างที่แท้จริงของหมออี้ปรากฏอยู่เหนือและด้านหลังเจ้าแห่งกระบี่ราวกับผี เขาจับด้ามมีดแน่นด้วยมือทั้งสองข้างและฟันลงไปโดยไม่เกิดเสียงใดๆ เจ้าแห่งกระบี่รู้สึกถึงสิ่งนี้ภายในใจของเขาและโดยไม่หันกลับมาเขาฟาดกระบี่ในมือของเขาทว่ากระบี่กลับหันตรงและกลายเป็นเส้นโค้งแสงพุ่งเข้าใส่หน้าอกของหมออี้และโยนมันทิ้งไปเสื้อคลุมเซียนที่ปกป้องร่างกายหมออี้นั้นพิเศษอย่างยิ่งมีลวดลายคล้ายท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวปรากฏขึ้นซึ่งช่วยลบล้างพลังส่วนใหญ่ หมออี้ที่ล้มลงกับพื้นตะโกนเสียงดัง วิชาสามกระบี่รวมเป็นหนึ่งกระบี่และพื้นดินรวมกัน จากพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของเขากดฟ้าดินพุ่งทะยานออกมาตัดกับกระบี่ในมือของเขามีผสมเข้ากับดินปลดปล่อยพลังมหาศาลออกมา เมื่อฟันมีดเพียงครั้งเดียว พื้นดินใต้เท้าของหมออี้ก็แตกร้าวตุ้มมีเสียงฟ้าร้องอันดังสนั่นหวั่นไหวในท้องฟ้าสายฟ้าฟาดลงมาอย่างรุนแรงและรุนแรงจนทะลุฟ้าและดิน และพุ่งตรงไปหาหมออี้ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ